อ้าวทำไมจิตมีสองแล้วล่ะมีคนดูกับกับจิตสงบเป็นสมาธิก็ไปคิดเอาไงไอ้ที่เห็นว่ามันไม่ใช่จิตที่มันสงบมันคืออารมณ์ อะไรล่ะคือข้าศึกของฌานรู้ไหมข้าศึกของฌานก็คือลมหายใจ อันนี้การเข้าฌานนะเพราะเข้าฌานมันไม่มีลมหายใจแม้แต่ลมหายใจก็ไม่มีถ้ายังหายใจอยู่มันจะเข้าไปได้ แล้วหลวงตาก็พูดมาหลายหลายปีนะเรื่องเนี้ย เพราะถ้าเราดูลมหายใจมีสติอยู่ในลมหายใจมันเข้าไม่ได้แต่เป็นการเจริญฌานหรือทรงฌานได้จะไม่ได้เข้าฌานต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วย เหมือนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งวันนี้เรามาเพ่งดูจิต จิตเราเป็นสมาธิจิตเราสงบแล้วใครล่ะไปเห็นความว่าจิตสงบ รู้ได้ยังไงใครเป็นคนรู้ว่าจิตสงบแสดงว่ามีสองแล้วใช่ไหมต้องมีจิตที่สงบก็มีคนดูจิตอยู่ใช่ไหม อ้าวทำไมจิตมีสองแล้วล่ะมีคนดูกับกับจิตสงบเป็นสมาธิก็ไปคิดเอาไงไอ้ที่เห็นว่ามันไม่ใช่จิตที่มันสงบมันคืออารมณ์ แต่ผู้รู้ก็รู้อยู่ใช่ไหมเราเห็นอะไรล่ะก็เห็นอารมณ์พวกนี้ก็ไม่เที่ยง แม้แต่ความสงบแม้แต่ความทุกข์ความสุขมันก็ไม่เที่ยงเรียกว่าเวทนาจากใครล่ะเป็นผู้รู้ตอนนี้เราเอาเวทนาเป็นจิตแล้วใครล่ะเป็นคนเป็นผู้รู้เวทนาทำไมมีสองอ่ะมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ แล้วจิตคืออะไรล่ะเอาอย่างเงี้ยหลวงตาถามกลับไหนบอกว่าไปฝึกจิตอบรมจิตจิตคืออะไรอ่ะผู้รู้ผู้รู้มาจากไหนอ่ะรู้อะไรอ่ะอันนี้ต้องย้อนกลับไปจิตคืออะไรที่หลวงตาถามต้องตอบให้ตรงประเด็นอย่างขันธ์ห้าชีวิตเราเนี่ยเนี่ยอยู่ในประกอบด้วยขันธ์ห้าจริงไหมแล้วพระพุทธเจ้าย่อเหลือรูปกับนามมีสองเอาไหนจิตอยู่ไหนอ่ะมันมีแก่รูปกับนามไม่ใช่ ความคิดก็ไม่ใช่อีกแหละแล้วใครเป็นคนรู้ความคิดล่ะนี่แหละเราก็เลยหลงประเด็นว่าบางคนบอกว่าความคิดก็เป็นจิตนะ บางคนก็พูดว่าความคิดไม่ใช่จิตไอ้ตัวจิตทำไมเป็นหลายๆอย่างแล้วจิตมันไม่มีตัวตนไม่เป็นอันเป็นสภาวะอาการแห่งธรรมชาติทำไมเป็นปั้นเรื่องให้มันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วที่จิตมันเป็นอนัตตามันไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลจริงไหมมันไม่มีตัวตนทำไมสร้างให้มันมีตัวตนขึ้นมาได้อะก็เพราะความปรุงแต่งไงเราก็ติดอยู่ในวังวนของความคิดอยู่ดีแต่ทีนี้เขาพูดเรื่องจิตเห็นจิตจิตในจิตเขาถามกันว่าจิตในจิตคืออะไร ทำไมมีจิตในจิตอีกเพราะมันมีสองนัยยะมันเป็นธรรมคู่จริงไหมจิตเห็นจิตอย่างเงี้ยเห็นไหมอ้าวทำไมมีสองล่ะมาจากไหนอีกอ่ะภาษาพูดกับเรื่องจริงมันคนละเรื่องมันเป็นสมมุติไอ้พูดเนี่ยแต่สภาวะธรรมมันเป็นของจริงจริงไหมเพราะนั้นเราก็เลยสมมุติขึ้นว่าจิตหนึ่งก็คือความคิดหรือเรียกว่าจิตตสังขารจิตหนึ่งคือจิตผู้รู้จริงไหมคือสติถ้าเรามีสติอยู่ในลมความคิดก็ผุดผ่านจริงไหมถ้าเราอยู่ในลมความคิดมันก็ผุดผ่านเกิดดับเกิดดับจริงไหมถ้าเมื่อไหร่เราหนีออกจากลมไปไปอยู่กับความปรุงแต่งจริงไหม มันก็ไม่ดับแล้วมันก็ปรุงไปแล้วนั่นเรียกว่าการเกิดสำหรับภาษาธรรมถ้าภาษาโลกก็คือมีคนเกิดต้องมีคนเกิดต้องมีคนแก่คนเจ็บคนตายใช่ไหมตายเน่าเข้าโลงอันนั้นเขาเรียกภาษาคน แต่ภาษาธรรมมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่มีคนมันเป็นน้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยสมมุติเอากันแล้วกันว่าเอาสติสติก็คือจิตนั่นแหละ กันเดียวกัน เหมือนระบบของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเหมือนเราก็วิ่งไปหามรรคอยู่เนี่ยมรรคแปดมรรคนั่นมรรคนี่จริงไหมสับสนไปหมดถ้าไม่เดินตามมรรคก็จะไม่ถึงธรรมเดินยังไงล่ะมรรคแปดสิแต่พระพุทธเจ้าก็ย่อลงเหลือแต่สมถะวิปัสสนามรรคตัวเดียวคือศีลสมาธิปัญญานั่นคือมรรคถ้าพูดถึงเรื่องศีลก็อธิศีลละอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแล้วเป็นศีลสมาธิปัญญาซะแล้วเป็นมรรคเดียวแล้วอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเราพยายามขยายออกมาด้วยความคิดนี่เองด้วยเหตุด้วยผลแต่ธรรมะน่ะมันเป็นของจริงมันเหนือเหตุเหนือผลจริงไหมก็คือความคิดนี่เอง เมื่อไหร่เราเห็นความคิดรู้อยู่ซึ่งความคิด หรือพระพุทธเจ้าเรียกว่าเพราะความไม่รู้ความเกิดของสังขารเพราะความไม่รู้เหตุเกิดของสังขารเพราะความไม่รู้ความดับลงซึ่งสังขาร ขันธ์ห้าดับก็บรรลุธรรมเขาว่าขันธ์ห้าดับมึงก็ตายสิเพราะร่างกายประกอบด้วยขันธ์ห้าจริงไหมอ้าวพระพุทธเจ้าบอกดับขันธ์ปรินิพพานอันนั้นตายแล้วนะเขาไม่ได้ดับขันธ์ห้า เห็นไหมมันเลยเพี้ยนกันไปหมดบางทีครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเนาะมันก็มีผลนะต่อคนฟังจริงไหมเพราะลูกศิษย์ลูกหาเยอะนับถือพอพูดออกไปว่าดับขันธ์ห้าก็บรรลุเจโตอะไรบ้าๆมันจะไปดับขันธ์ห้าได้ดับมันก็ตายสิเพราะร่างกายเราประกอบด้วยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจริงไหมที่ดับเนี่ยไม่ใช่ดับขันธ์ห้าที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเนี่ยดับอุปาทานขันธ์ดับอุปาทานอุปาทานขันธาทุกขะอุปาทานขันธ์นี่แหละตัวทุกข์ขันธ์ห้าก็ยังอยู่หรือทรงธาตุขันธ์อยู่เหลือแต่ธาตุขันธ์ล้วนๆฮะอุปาทานนั้นดับสิ้นแล้วอย่างเงี้ยไม่มีตัวยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าอีก เพราะฉะนั้น อนิจจาวัฏสังขาราอนิจจาแปลว่าอนิจจังจริงไหมแปลว่าไม่เที่ยง วัฏฏะนี่คือไม่จบไม่สิ้น ยาวนานวัฏฏะสงสารวัฏฏะสังขาราสังขาราหมายถึงสังขารสังขารก็หมายถึงความคิดปรุงแต่งความคิดถึงปรุงแต่งเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไม่เที่ยงเห็นไหมมันเลยเป็นทุกข์นี่เป็นธรรมะแต่เรากลับไปเอานู่นน่ะซักอนิจจาไปเอาอะไรอยู่หน้าศพนั่นธรรมะอันประเสริฐอันเลิศเนี่ยให้ผ้าขึ้นไปตอนเป็นดึงเอาผ้าอยู่หน้าศพอ่ะบางสกุลนั่นน่ะไปท่องอนิจจาวัฏสังขาราอุปริยาตมาธรรมิโนอุปชินวานิรุตสันติเตสังอุปัสโมสุโขมันเป็นธรรมะมันเป็นคำสอนสงบจากสังขารนั่นแหละเตสังอุปัสโมสุโขเป็นสุขอย่างยิ่ง แล้วเราก็ไปทำพิธีไปดึงผ้าออกจากหน้าศพมันเกี่ยวอะไรกับศพล่ะอนิจจาวัฏสังขาราเพราะเราเอาสังขารนี่เป็นร่างกายซะสังขารไม่ได้แปลว่าร่างกายร่างกายเนี่ยเหมือนรูปเป็นธาตุสี่จริงไหมสังขารคือตัวปรุงแต่งไม่ปรุงมันก็ไม่เกิดโอ้พูดหนักไปเปล่าวะเนี่ย เริ่มสับสน เพราะฉะนั้นนะการถ้าเราผิดกับผิดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิต้นเป็นสัสสตทิฏฐิต้น ไม่มีทาง ไม่มีรอยเท้าในอากาศเพราะฉะนั้นการฝึกอานาปานสติก็คือเอาสติหรือเอาจิตเนี่ยมามัดไว้กับลม เรียกว่ากรรมฐาน ฐานหมายถึงลมหายใจอ่ะเป็นฐานเป็นที่ตั้งของจิตยึดมั่นไว้เกาะลมไว้ไม่ให้ไหลไปตามสัญญาลมคือขันธ์ห้านั่นแหละสี่ขันธ์นี่คือจิตตสังขารนั่นเองคือหรือเรียกว่าการปรุงแต่งไม่ให้ไหลไปตามความคิดนั่นเองไม่ใช่ไปปรุงต่ออยู่เรื่อยๆไม่ได้เอาความสงบเมื่อจะไปหลับตาไม่สงบหรอกจะไปนั่งอยู่ไหนก็ถ้าไปคิดอยู่นะได้ทำได้เพียงแต่ไปทุกข์อยู่วัดนั่นแหละทุกข์อยู่ที่นั่นแหละก็ไปคิดเอา เพราะฉะนั้นสมาธิจริงๆมันต้องว่างจากเจตนาหรือว่างจากความคิดเพราะเจตนามันเป็นกรรม มันเป็นตัวเป็นตนเป็นตัณหานั่นเองเจตนาดีมันก็เป็นกรรมดีจริงไหมเจตนาไม่ดีมันก็เป็นกรรมไม่ดีเห็นไหมเป็นกรรมชั่วนั่นเองเรียกว่าอกุศล และกุศลมันมีสองอย่างแค่นี้ถ้าเรามันคิดดีผุดขึ้นมาเราก็ไม่เอาซะเรามาอยู่กับลมซะความดีก็ดับลงไปอย่าไปดีกับมันเห็นไหมไม่เอาทั้งดีทั้งไม่ดีเห็นไหมคำว่าดีก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอาบุญก็ไม่เอาเห็นไหมว่างอยู่กับลมนี่เอง เห็นไหม แล้วเราจะอยู่ได้ไหมล่ะ เกาะลมเข้าไว้เรียกว่าอสังขตะแน่นอนอานิสงส์ของอานาปานสติยิ่งใหญ่นะเห็นไหมมีสามประการอย่างน้อยเนี่ยจะเป็นอนาคามีอย่างกลางได้เป็นพระอรหันต์ตอนใกล้ตายถึงจะตายอย่างมากได้เป็นอรหัตผลตอนมีชีวิตอยู่ เห็นไหม